ฮัลโหล พบกันกับรายการ Dead Zone TV โซนของคนไวมัน วันนี้เรามาพบกับ Pokemon HeartGold Version ล่าสุดนะครับ วันนี้นี่เป็น save ของผมที่ผมสร้างไว้แล้วนะครับ ซึ่งเมื่อผม cast ฟิลครั้งที่แล้วตอนนั้นก็ถึงตรงนี้ ก็หลังจากที่ เริ่ม ต้องขอโทษด้วยนะครับ ที่มันไม่เริ่มตั้งแต่แรกแต่ว่า <laughs> เพราะว่าอัน cast fail ไปครั้งหนึ่งนะฮะ ก็เริ่มแรกก็มาจะออกจากบ้านมาลงมา คุยกับแม่ แม่ที่อยู่ข้างล่าง เสร็จแล้วก็ จะไปที่ตรงนี้ ที่ตรงนี้ ตรงนี้เลือกเอ้ยออกไม่ใช่ออกจากบ้านมาจะมีโปเกมอนวิ่งมาหา แล้วก็จะคุยแล้วเจ้าของก็จะลงมา แล้วเราให้เราเดินไปที่โปเกมอนตรงเนี้ยครับ เข้าไปในศูนย์วิจัยนี้ เข้าไปเสร็จปุ๊บ แล้วก็ เข้าไป มันก็ไปคุยกับด็อกเตอร์ คุยเสร็จปุ๊บด็อกเตอร์จะให้เลือกโปเกมอนมาตัวนึง ซึ่งผมเลือกตัวนี้นะครับ ชื่ออะไรนึกไม่ออกครับ ก็เสร็จแล้วก็จะมีคนมา ออกมาจากประตูนี้ปุ๊บก็จะเห็นคน ชายเพื่อนคนนั้นอ่ะ ผู้หญิงคนที่มาตอนแรกอ่ะ ที่มาเอาโปเกมอนมันไปอ่ะ นั่นแหละจะยืนอยู่ตรงนี้ เสร็จแล้ว ก็จะคุยกับเขา เสร็จปุ๊บ เรากลับไปหาแม่ที่บ้าน ปุ๊บ เสร็จก็ออกมา แม่จะให้โปเกบอลเด็กมา แล้วเราก็เดินออกมาเลย ตอนแรกเราก็เดินออกมา เดินออกมาอ้าวไม่เจอโปเกมอนเลยเว้ย นี่เจอโปเกมอนแล้ว ขึ้น ตัวนี้มีชื่อว่าอะไรไม่รู้ครับ แต่รู้สึกว่าเป็นโปเกมอนที่กระจอกมาก เจอกับอ๋อตัวที่อะไรไม่รู้เขาชื่อนึกไม่ออก ชื่ออะไรไม่รู้ แท็ก ตีหัวมัน โอ้โหรถเคนั้นนี่ไง อันนี้เขาใช้ท่ามองใจหรือเปล่าผมไม่รู้ แต่มันก็คงใช้ไม่ได้ผลอะไรหรอกตีนต่อ ไอ้ ยาชน แล้วเดินไปข้างหน้าก้าวไปทางบนวิถีแห่งสวรรค์ไม่ใช่ เอาใช้ท่าเพิ่มพลัง โอ้โกงโกง โกงโกง โอ้ยเจอท่าขวนอีก โอ้ โอ้โกงโกงนี่ต่อยตีแม่งเลย เจอท่ามองใจ อีกครั้งเดียวก็คงตายแล้วแหละมันไม่ใช่ตัวอะไรที่จัดการยากขนาดนั้นเลย ตายครับ ซึ่งเกมนี้จะเป็นเกมที่ใช้ not zoom นะครับ เป็นเกมแนวผจญภัยเดินไปเรื่อยๆ นะครับ แล้วทำไมเราเจอโปเกมอนน้อยจังเลย โอ้ตรงนี้ต้องมีท่าคัดก่อนนี่ว่า อุ้ยล่วง ตรงนี้ต้องมีท่าคัดก่อน ไม่งั้นทำอะไรไม่ได้ เสร็จแล้ว ให้เราเดินขึ้นไปฝั่งข้างบนนี้ เราก็จะเจอโปเกมอนตัวเดิม เราสวมบทเป็นโกโรนะครับ โกร เป็นเกมเอามาทำใหม่นะฮะ เป็นเกมเอามาทำใหม่ตีมันจงทำลายมัน เราต้องนี่ประมาณเวล14มั้งครับ อัพล่าง เป็นร่างที่2ไม่รู้เหมือนกันครับ ว่าผมแคสเกมมันยาวอ่อนแล้ว จะมีคนดูไหมฮะ เราจะขอจบขึ้นไปข้างบนพอก็แล้วกันนะครับ วันนี้ไม่ค่อยมีเวลา แค่ 4-5 นาทีนี่แหละ ไม่อัพอีกโอ้ เราต้องเดินขึ้นไปข้างบนนั่น จะมีของให้เก็บ นะครับ นี่ ได้อะไร โพชั่น เอาไว้เพิ่มเลือดนะฮะ แต่ผม โอ้ เดินมาผงยาอะไรเจอเลย เจอแล้วครับ โอ้ ชื่ออะไรวะ โปเกเจ็กอะไร ชื่ออะไรวะ ลืมแล้ว ออกไป เดี๋ยวออกไปตามทางสวรรค์ตีเลย ไปท่าชน ตอนแรกก็มีแต่ท่าชนแหละครับ ตอนแรกๆ ตอนแรกก็จะมีท่าชนอย่างเดียวเนี่ยนะครับ ชนมัน ชนมันนั่นมันชนเราคือ โอ้ย ชนมัน ตาย เย้ ไม่อัพ โอ้ อัพ โอ้ ไม่โอหก มาแล้วครับแล้วเราก็จะลงไป ตัวอะไรวะจะตายแล้วเนี่ยโปเกมอนเรา เวล2น่าเสียดายที่เรามีแต่ท่าเดียวหาพุ่งชน สโมกกี้เซตคงทำอะไรไม่ได้หรอก สโมเกอร์ก็คือพ่นควันไง โอ้อุ๊ยโดนมันตีไอ้เหี้ยลดหนึ่งโอเค ตีมอน ภาพอาจปฏิปโตหน่อยนะครับว่ามัน แหลกมากเลยไม่รู้เป็นไร เราต้องเดินขึ้นไปข้างบนนี่ปะวะ ผิดนี่วะ โอ้ย เตือนตัวอะไรเอ่ยเวล4เวล3ไปเลยพี่เบิ้มเรา อันนี้เลือดผมจะหมดแล้วกับไม่เสียเวลาการแคสผมขี้เกียจกลับไปเดินมาใหม่ นะเราจะหนี นี่เราจะมาเจอไอ้อ้วนเนี่ยคุยกับมันดู ก็ไม่ได้เหี้ยอะไรเลยครับมันไม่ให้อะไรเลยไหนลองเข้าไปดูสิ อ๋อผ่านทาง ต้องรอนู้นนานๆ ส่วนทางนี้ก็อะไรไม่รู้ อ๋อเดี๋ยวผมกลับไปทางเดิมดีกว่า อุ๊ย ครับเราก็จะกลับมาทางเดิม ทางนี้ก็เอาไปไม่ได้อ้าว โอ้แล้วตูจะลงมาทำไมวะ ส่วนไอ้ต้นไม้นั้น ทางนั้นตามจริงเราขึ้นได้ครับแต่ต้องรอมากกว่านี้ก่อนสักประมาณเมือง2เมือง3มั้ง ถึงจะเล่นได้ เราก็ต้องเดินไป ตรงทางเมื่อกี้แหละครับ ผมไม่เคยยังไม่ได้เล่นเขียภาคนี้นะครับแต่แล้วนี่จะเล่นไปด้วยเลยครับ นี่เราก็จะลงมาข้างล่าง มีอะไรวะต้นอะไรวะ ต้นอะไรวะ ตามจริงเราสู้กับไอ้พวกนี้ได้นะครับ แต่เราไม่ขอสู้ดีกว่า นี่แล้วก็ออกมาทางถนนนี้ เราต้องไปรักษาโปเกมอนก่อน แล้วเราจะเข้าสู่เมืองอีกเมืองหนึ่งอะไรไม่รู้อะไรเชสเตอร์ซิตี้ แล้วก็จะโดน คุณปู่นี้เขาบอกว่า ให้กลับ เขาบอกว่าห้ามไปนะครับ แล้วเขาจะแนะนำนะครับโปเกมอนเซ็นเตอร์เป็นที่รักษา อันนี้จะเป็นที่ อะไรวะที่ซื้อของ แล้วตรงนี้ก็จะทางออกหมู่บ้านถนน30 30แล้วตรงนี้ก็จะเป็นชายหาด ซึ่งต้องมีท่า water swim ก่อนนะครับถึงจะไปได้ ยูซี่ จะเรียกกูไปไหนอีกแล้วเนี่ย My Host แล้วก็จะเป็นบ้านของ ไม่รู้ running ไม่รู้แล้วไป ได้ที่รัน ได้ที่วิ่งสามารถวิ่งได้แล้ว เขาก็เข้าไปในบ้าน ไหนดูของก่อนในกระเป๋ามีอะไรบ้าง มีในโพชั่น6อัน มีโปเกบอลโอ้สวยกว่าเดิมอีกนะเนี่ยเมื่อก่อน ก็ไม่มีอะไรก็ไป นี่เราก็วิ่งมาโปเกบอลเซ็นเตอร์ก่อน เอาละครับหลังจากรักษาเสร็จนี้เราจะขอหยุดไว้แค่นี้นะครับ มันก็จะบอกรักษา ต้องขอโทษด้วยนะครับ part แรกอาจจะน่าเบื่อนิดนึงเพราะว่า cast fail ไปครั้งแรกแล้วตอนนี้ก็ไม่รู้ น่าเบื่อลมไม่มีแค่เลยทำอะไรไม่ว่าง แล้วก็จะออกมา อย่างที่นี่ แล้วก็กด X ไม่ใช่กดนี่ save save สิวะ ระหว่างเซนี้เราก็จะทำ นี้ต่อ Minecraft เดี๋ยวอาจจะทำต่ออยู่มั้งครับ ต้องรอก่อนนะครับ เอาชีวิตรอดในคืนแรก เดี๋ยวดูก่อนนะครับ ว่าจะเอาชีวิตรอดต่อไปได้อีกไหม ล่ะ วันนี้เราก็จะขอจบ การแคสโปเกมอน 13 นาที 3 นาทีนะครับ สวัสดีครับ